เหยื่อตัวเล็กนะครับ มันต้องส่งนะครับส่งให้ปลาอมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กอสายเข้าไปหน่อยนึงนะครับก็วัดเลย โอกาสได้ตัวมีมีมีสูงเลยครับ ครับผมสวัสดีครับนะครับก็ มาตีปลาช่อนนะครับผมเข้ามา ซ้ำไม้ที่เขาดึงป่าขึ้นนะครับผมนี่นะครับข้างหลังครับ นี่นะครับ ก็พอดีครับพอดี พอดีได้ลอกมาใหม่ครับ มี คนใจดีเขาซื้อให้ครับ เป็นไดว่านะครับเบอร์สองพันห้านะครับเบอร์ ไดว่าเล็บหลอดนะครับ ก็ผมจะมาตีวันนี้ก็เอาเนี่ยครับเป็นสปินนะครับคันของ เบิร์กเล่นะครับผมคันเบิร์กเล่ ก็อันนี้ผมใช้อยู่พักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็ เวทแปดขีดสิบสี่นะครับผม ยาว ยาวเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยาวหกฟุตหกมีเดียมนะครับผม ก็ด้ามก็เป็นไม้ก๊อกนะครับอ่านี่นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองตีลองดูนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า กับเหยื่อที่ใช้นะครับวันนี้ก็จะเป็นเหยื่อกบยางแจ็คโซขนาดสามเซนนะครับผมเนี่ยสามเซน เคยมาตีนะผมได้อยู่ ก็สายนะครับผม นี่นะครับ สายเอ่อไวเปอร์ พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เล่นสายตัวนี้อยู่ก็ใช้ดีครับใช้ดี อ่าน่าลองนะครับใครที่กำลังหาสายราคาราคาเรื่องราคานี่สบายเลยครับไม่แรงราคาไม่แรงนะครับ คุ้มค่านะครับคุ้มจริงๆอันนี้ครับไม่ได้โปรโมทให้เขานะครับของดีก็บอกว่าดี มือใหม่นะครับมือใหม่ก็ นะมือใหม่ก็ลอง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 ดูครับ ลำพังพูดอย่างนี้ก็ไม่เอ่อ มันก็บอกอะไรได้ไม่เยอะหรอกครับ ผม ผมมาใช้เนี่ย ผมใช้มาหลายหลายหลายเดือนแล้วนะ เนี่ยผมมาใช้มาหลายเดือนแล้วก็ถือว่าคุ้มนะ บอกว่าผมมาโปรโมทให้เขา <laughs> ไม่ใช่นะเขาไม่ได้ส่งมาให้ผมนะครับ อันนี้ผมซื้อใช้แล้วผมว่าผมดีผมว่ามันดีผมก็เลยบอกต่อนะครับโอเคครับพูดไปก็ เสียเวลานะครับนะอ่าเนี่ยครับลองดูเลยครับเอาผลงานพิสูจน์กันดู โอเคนี่นะครับเดี๋ยวเราจะตีตรงนี้กัน หลุดแล้วหลุดอีก ปลาช่อนนะครับผม นี่นะครับ ส่งนะครับถ้ามันถ้ามันเป็นเหยื่อตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดมันกัดนะครับมันกัดแล้วก็มันจะอมเหยื่อเข้าทั้งตัวเลยนะครับผม เมื่อกี้ก็ ปลามันวิ่งย้อนแล้วสายมันไม่ตึงด้วยนะครับ ทำให้พลาด โอเคครับ กบยางแจ็คโซนะครับมินิสามเซนนะครับผม ก็ฝากนะติดตามผลงานด้วยนะครับ นี่ครับ ส่งหาย โอเคครับ สุดยอดครับ ดูใหม่ครับดูอีกทีครับ โอ้วัดแรงไปหน่อย นี่ครับ กบยางเก๊กโซนะครับมินินะครับ ลากช้าๆนะครับ มีตัวยังไงเป็นโดนแน่ๆครับสุดยอดครับ มืดแล้ว ดึงสายด้วย ก็เป็น อีกแต้มหนึ่งครับวันนี้มีแต่ปลาไซส์สวยๆเลย นี่นะครับ ยางแจ็คโซนะครับผม มืดแล้ว ก็ การตีนะครับการตี หมายลักษณะนี้นะครับเหยื่อตัวเล็กจะได้ผลดีมากเลยครับเพราะผมใช้ลองใช้เหยื่อตัวใหญ่แล้วมันไม่กัดนะครับมันกัดอยู่แต่มันไม่กัดไม่โดนนะครับ นี่นะครับ ก็ เหยื่อตัวเล็กนะครับ มันต้องส่งนะครับส่งให้ปลาอมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กอสายเข้าไปหน่อยนึงนะครับก็วัดเลย โอกาสได้ตัวมีมีมีสูงเลยครับ ถ้าเกิดกัดปุ๊บวัดเลย ก็ห้าสิบห้าสิบครับบางทีก็ มุมเบ็ดมันพลิกมันจังหวะปลากัดเหยื่อมันอยู่ในปากปลาเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดส่งลงไปนะให้มันลงไปใน ลงในปากปลานะ ส่งไปสักพักหนึ่งก็ วัดก็ ได้ผลเลยนะครับนี่นะครับ กบยางแจ็คโซนะครับมินิสามเซนก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวตีอีกสักพักหนึ่งเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว สุดยอด ก็ เย็นมากแล้วครับ จะกลับบ้านแล้วนี่นะครับผลงานครับ ก็เอากบยางมินินะครับแจ็คโซมินิสีเขียวนะครับตัวเดียวตี มันมันเอ่อ มันกัดแล้วมันมันมันกัดแบบกระชากเลยครับบางทีก็ จับทางไม่ถูก โอเคครับยังพอได้เตรียมอยู่เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ ก็ขอบคุณนะนะที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณครับ